ครับพี่น้องเกษตรกรครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สวนอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มเป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ดกมากนะครับอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มได้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ไว้ตั้งแต่ปลายปี 60 นะครับแล้วก็ตอนนี้เข้าปีที่ 3 ปีเสร็จแล้วและได้เก็บผลผลิตขายหลายรอบแล้วส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่าผลดกมากนะครับโกโก้สายพันธุ์ IM1 อันนี้ครับสายพันธุ์ IM1 เป็นโกโก้หอมนะครับเขาติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับมาดูใกล้ๆนี่ครับมาดูใกล้ๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ดอกเขานี่เขาจะติดแบบนี้เลยในหนึ่งต้นหลังการปลูกปีที่2ถึง3เขาจะติดดอกประมาณแสนดอกถ้าปีที่3เป็นต้นไปเขาจะให้ผลผลิตแล้วก็ที่ติดผลจริงๆจะไม่เกิน 3-5% เขาก็จะสลัดทิ้งไปแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับแล้วลูกแบบนี้ก็จะใหญ่แล้วก็เก็บได้นะครับ นี่ลูกเล็กก็พร้อมที่จะเก็บนะครับถ้าลูกใหญ่เก็บแล้วนี่ก็แก่ตามนะครับนี่เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 อันนี้ข้างหลังนี้นะครับเป็นผลสีม่วง ฮะนี่สายพันธุ์ IM1 จะมี2สีนะครับเป็นสีม่วงกับสีเขียวนะครับ ในอัตลักษณ์ของเขาเมล็ดจะเต็มฝักนะครับเมล็ดจะใหญ่เมล็ดจะเต่งเมล็ดไม่ลีบนะครับนี่ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งนะครับนี่เป็นสายพันธุ์ IM1 นะครับ นี่ผลดกแบบนี้เลยนะครับ นะครับเอาเรามาดูตรงนี้อีกนิดนึงครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผลของเขานี่ลักษณะของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับเป็นลูกผสมระหว่าง เปรูกับฟิลิปปินส์ต้นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมนะครับโดยท่านอาจารย์ดร.สารละอองศรีได้ค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 สอนนักศึกษามาตั้งแต่ปี 29 นะครับและพัฒนาสายพันธุ์จนเป็นโกโก้ที่มีคุณภาพที่ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงผลจะใหญ่เมล็ดจะเต็มฝักแบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะ นี่ครับผลจะใหญ่เมล็ดจะเต็มฝักครับนี่ผลใหญ่มากนะครับนี่ลองมาดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนี่ครับ เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับผลจะใหญ่มากนี่ฮะ เขาติดแบบนี้นะครับผลใหญ่ นะครับก็จะแก่แล้วก็จะเก็บ นะครับผลใหญ่แก่แล้วก็จะเก็บอย่างนี้อีกประมาณ2สัปดาห์ก็จะเก็บได้นะครับเก็บผลแก่ผลใหญ่แล้วก็ผลนี้ก็จะแก่แล้วก็แก่ตามนะครับก็จะเก็บได้ทุกเดือนหลังการปลูกปีที่3เป็นต้นไป จะมีรายได้ทุกเดือนยาวนาน60ปี ปลูกแล้วเหมือนมีเงินบำนาญนะครับไว้ใช้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับนะฮะเป็นมรดกให้ลูกหลานเพราะอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน60ปีเขาออกตั้งแต่โคนต้นนะครับนี่ฮะเขาออกตั้งแต่โคนต้นแบบนี้เลยนะครับ นี่อีกอันนึงนะครับนี่นะครับ สายพันธุ์ IM1 นะครับนี่ฮะส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับดูต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันลูกจะใหญ่ผลจะใหญ่แบบนี้ฮะนี่ ผลจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผลใหญ่แบบนี้ประมาณ2 สัปดาห์ก็จะเก็บ แล้วพอเก็บผลใหญ่ผลแก่ผลสุกนี้แล้ว ลูกนี้ก็จะแก่ตามนะครับ ลูกเล็กก็จะแก่ตามไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเก็บได้ทั้งเดือน จะเก็บประมาณ 15 วันเก็บ1 ครั้งนะครับ ถ้าดูแลดีหลังการปลูกความสมบูรณ์ของเขาก็จะเก็บทุก 10 วัน จะมีรายได้ทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 60 ปี ปลูกไว้เหมือนมีเงินบำนาญนะครับ เหมือนมีเงินบำนาญอีกทางหนึ่ง นี่ครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะฮะอยากให้ดู นะครับมาดูต้นนี้ครับ เดี๋ยวเรามายืนดูต้นนี้นิดนึงนี่ ครับ ก็ผลใหญ่ผลสุกผลสดแบบนี้เลย ผลใหญ่ นะครับ นะครับ เนี่ยผลยาวเป็นพวงเลยนะครับฮะ ต้นนี้นี่ครับลงมาดูนี่ครับ จะเยอะมากนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะเห็นว่าจะมีผลทุกกิ่งแก่ โกโก้สายพันธุ์ IM1 จะออกตั้งแต่โคนต้นและก็ทุกกิ่งแก่นะครับ อันนี้จะมีรายได้ทุกเดือน เก็บทุกเดือนอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 60 ปี ลงทุนต่ำให้ผลผลิตสูง รายได้ยาวนาน เป็นมรดกให้ลูกหลาน เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับดูต้นนี้นี่ครับ ครับมา ตรงนี้เลยนี่ครับ เนี่ยการเขาออกผลผลิตจะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะออกทุกกิ่งแก่แล้วออกตั้งแต่โคนต้น ฮะนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 เรามาพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้นะครับ มาช่วยลดภาวะโลกร้อน เพราะว่าการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เราปลูกแบบอินทรีย์ เราไม่ใช้เคมีนะครับ เราไม่ใช้เคมี เราใช้อินทรีย์ เราปลูกแบบออร์แกนิก และในอนาคตข้างหน้า ตอนนี้กำลังสำรวจแปลงโกโก้สายพันธุ์ IM1 ว่าในเขตภาคกลางเรา มีจำนวนกี่ไร่นะครับจำนวนกี่ไร่ในพื้นที่เขตภาคกลาง และจะไม่ห่างเกิน 200 กิโลในพื้นที่ที่ปลูกภาคกลาง 7-8 จังหวัดถึง 10 กว่าจังหวัดเหล่านี้นะครับ เราจะทำเป็นแปลงโกโก้ออร์แกนิก โดยมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สัน อาจารย์กนกเกตและอองศรีให้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดซึ่งเริ่มส่งเสริมมาตั้งแต่ปี 60 61 62 และ 63 เราจะทำทะเบียนส่งให้มาร์คลินว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่พี่น้องเกษตรกรปลูกในเขตพื้นที่ภาคกลางนั้นมีจำนวนกี่ไร่ พื้นที่อยู่จังหวัดไหนบ้าง เราก็จะส่งข้อมูลไปที่มาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเขาก็จะทำเป็นแปลงโกโก้ออร์แกนิกนะครับก็คือปลูกแบบอินทรีย์เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกนะครับก็ เราเน้นอินทรีย์เพราะตลาดของเราเป็นตลาดบนตลาดต่างประเทศต่างประเทศไม่เอาเคมีแน่นอน หลายกลุ่มหลายและบริษัทที่ส่งเสริมพันธุ์ชุมพรหนึ่งแล้วก็ปลูกกันแบบเคมี เคมีตลาดต่างประเทศไม่เอาแน่นอนนะครับ การปลูกแบบอินทรีย์เขาก็จะได้กินอาหารต้นเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ เขาก็จะค่อยๆสมบูรณ์ และการติดดอกออกผลก็จะติดดอกออกผลยาวนาน เราไม่ได้ไปเร่งให้เขาโตเราไม่ได้ไปเร่งให้เขาออกดอกติดผล บางกลุ่มบางบริษัทบอกว่าปีครึ่งปีเดียวเก็บลูกได้ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่บริษัทที่เขาส่งเสริม แล้วแต่ที่เกษตรกรฟังแล้วคิดวิเคราะห์แล้วจะคิดอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของสายพันธุ์ IM1 เราส่งเสริมปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ใบเขาอาจจะมีพรุนบ้างแมลงกินบ้างไม่เป็นไร เรามาเน้นที่ผลผลิตนะครับ ผลผลิตของเราโตแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้ เราซื้อผลทุกผลถ้าเป็นของพันธุ์ IM1 ถ้าเป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งเราไม่รับซื้อ เพราะว่าโกโก้ไม่ได้คุณภาพเป็นโกโก้เนื้อ ไม่สามารถที่จะเอาเมล็ดหมักแล้วเอามาปนกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีอาจารย์กนกเกศละอองศรีเรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียว คือที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้ว เกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ต้นพันธุ์ IM1 ทุกต้นกล้าพันธุ์ทุกต้นจะออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิม อายุไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 ปี และต้นกล้าทุกต้นอายุประมาณ 6-8 เดือนที่จะมาให้เกษตรกรปลูก เรารับกล้าพันธุ์มาจากที่มาร์คลินฟาร์มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ มาพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ประมาณ 1 สัปดาห์ก็จะส่งต่อให้กับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทั่ว ในเขตภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับ ที่ปลูกกันเราก็ไปส่งกล้าพันธุ์แบบนี้เราทำครบวงจรเรามีบริษัทแม่ก็คือ มาร์คลินฟาร์มนะครับแล้วก็มาร์คลินช็อกโกแลตบริษัทตัวกลางบริษัทลูก JPY เป็น1ใน 14 กรุ๊ปของมาร์คลินก็ส่งเสริมปลูก สายพันธุ์ IM1 เพราะฉะนั้นเราดูแลกันเป็นระบบเราไม่ได้ส่งเสริม อันเดียวคนเดียวทำทั้งเพาะกล้าทั้งโรงงานแปรรูปทั้งส่งเสริมการปลูกทั้งรับซื้อผลผลิตแล้วจะเข้าตรงไหนอย่างไร เราไม่ได้ทำตรงนั้นแต่เราเป็นบริษัทตัวกลางบริษัทลูกที่ส่งเสริมการปลูกติดตามดูแลทำสัญญาซื้อขายผลผลิตให้กับเกษตรกร สัญญาเราทำ2ฉบับคือทำกับ JPY รอบละ10 ปี และต่อสัญญาไปเรื่อยๆ ประกันขั้นต่ำโลละ8ถ้าตลาดขึ้นเราขึ้นตลาดลงเราลง เรารับซื้อผลผลิต อิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดโลก เพราะฉะนั้นเรามีความรู้มีองค์ความรู้จากมาร์คลินฟาร์มอาจารย์ดรสารอาจารย์กนกเกตเขามีองค์ความรู้ในเรื่องของโกโก้ รู้เรื่องตลาดโกโก้รู้เรื่องการหมักการแปรรูป และก็ตลาดปลายทางตลาดส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วของเรามาตรฐานตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ พืชแห่งอนาคตปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน 60 ปี ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นพดลและก็พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ติดตามส่งเสริมการปลูกโดย JPY สนใจจะปลูก ติดต่อผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ แล้วก็ติดต่อโดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 095-5572797 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้รู้ข้อมูลในเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ